สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับประจำวันที่ 19 มกราคม 2555 นะครับก่อนอื่นเราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนครับเมื่อวานนี้ดัชนีหุ้นไทยนะครับปิดไปที่ 1,051.64 จุดลดลงไป 4.90 จุดครับมูลค่าการซื้อขายนั้น 25,593 ล้านบาทนะครับสัดส่วนการซื้อขายของนักลงทุนนะครับนักลงทุนสถาบันนั้นขายสุทธิออกไป 1,209 ล้านบาทบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายออกไปเล็กน้อยนะครับ79 ล้านบาทแต่ที่ซื้อเข้ามาเยอะที่สุดก็จะเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับเมื่อวานนี้ซื้อเข้ามา 1,882 ล้านบาทขณะที่นักลงทุนทั่วไปก็ขายสุทธิออกไป593 ล้านบาทครับ มาดูทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดบวกนะครับบวกไป 96.88 จุดหรือว่า 0.78% ปิดไปที่ 12,573 จุดนะครับ NASDAQ เองก็บวกขึ้นมา 1.53% นะครับ S&P เองก็บวกขึ้นมา 1.11% ส่วนดัชนีเนกิอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นช่วงเช้านะครับเปิดบวกขึ้นมา 46.10 จุดนะครับบวกขึ้นมา 0.54% ปิดมาเปิดที่ระดับนะครับ 8,596 จุดครับ ทางด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าใน MEX นะครับเมื่อวานนี้ก็ยังคงยืน100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับปิดไป 100.59 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลลดลงเล็กน้อยนะครับ12 เซนต์นะครับหรือว่า 0.12% ส่วนค่าระวางเรือนั้นหลุด 1,000 แล้วนะครับปิดไปที่926 จุดลดลงไป 48 จุดหรือว่า 4.93% ครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ได้ปัจจัยบวกหลังจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะครับก็ยืนยันว่าจะเพิ่มทุนทรัพย์อีก 5-6 แสนล้านดอลลาร์นะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการปล่อยเงินกู้และป้องกันเศรษฐกิจโลกจากวิกฤตหนี้นะครับนอกจากนี้ตลาดหุ้นนิวยอร์กยังได้รับแรงสนับสนุนจากผลประกอบการที่ดีเกินคาดของ Goldman Sachs ด้วยนะครับราคาน้ำมันดิบตลาดล่วงหน้านิวยอร์กนะครับก็ปรับลดลงเล็กน้อยนะครับหลังจากสำนักงานพลังงานสากล IEA ได้ปรับคาดการณ์ความต้องการน้ำมันทั่วโลกลงในปี 2555 นะครับข่าวดังกล่าวก็บดบังปัจจัยบวกจากรายงานภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐที่ขยายตัวสูงสุดในรอบ 1 ปีด้วยครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณอภิสิทธิ์ลิมธำรงกุลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์อาวุโสขออภัยนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยในวันนี้มีแนวโน้มจะทรงตัวทั้งในแดนบวกและแดนลบนะครับโดยจะเคลื่อนไหวอยู่น่าจะอยู่ในกรอบระหว่าง 1,050 ถึง 1,060 จุดนักลงทุนยังคงต้องจับตาปัจจัยตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นสำคัญนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนก็คือตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับที่ปรับตัวรับข่าว IMF ไปเมื่อวานนี้แต่ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยอาจจะกดดันหุ้นกลุ่มพลังงานได้นะครับบอกว่าหุ้นไทยช่วงนี้จะเคลื่อนไหวตามทิศทางต่างประเทศเป็นหลักนะครับส่วนปัจจัยในประเทศก็ยังมีปัญหาเรื่องภัยก่อการร้ายนะครับที่ยังไม่จบนะครับก็ต้องติดตามด้วยว่าจะมีบทสรุปอย่างไร โดยกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะครับแนะนำนักลงทุนถือเก็งกำไรต่อได้นะครับโดยแนะนำให้เล่นในหุ้นกลุ่มพลังงานโดยให้แนวรับอยู่ที่ 1,050 จุดแนวต้านอยู่ที่ 1,060 จุดครับ และนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ